จังหวัดลพบุรีแถลงพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่รายแรกเป็นผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 32 ปีทำงานณโรงงานผลิตอาหารสัตว์ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2563 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีแถลงสรุปรายละเอียดการพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่รายแรกของจังหวัดลพบุรีโดยเป็นหญิงไทยอายุ 32 ปีทำงานโรงงานผลิตอาหารสัตว์และอาศัยอยู่กับเพื่อนที่บ้านพักตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยมีไทม์ไลน์ของผู้ป่วยคือวันที่ 10 ถึง 18 ธันวาคม 2563 ทำงานและพักอาศัยณบ้านพักจังหวัดสมุทรสาครวันที่ 19 ธันวาคม 2563 เวลา 5 นาฬิกาเดินทางจากจังหวัดสมุทรสาครไปสถานีขนส่งหมอชิดโดยจักรยานยนต์รับจ้างและรถแท็กซี่สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเวลา 8:30 น.เดินทางจากสถานีขนส่งหมอชิดด้วยรถตู้โดยสารเที่ยว 9 นาฬิกานั่งเบาะหลังสุดชิดทางด้านซ้ายเพื่อกลับมายังบ้านพักตำบลโก่งธนูอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีสวมหน้ากากตลอดเวลาและเวลา 11 นาฬิกาลงจากรถตู้ที่หน้าบ้านพักตำบลโก่งธนูอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีรายงานกักตัวกับเจ้าหน้าที่อสม.และกักตนอยู่ที่บ้านวันที่ 20 ธันวาคม 2563 เวลา 8:30 น.ถึง 9:30 น.เดินทางไปเลือกตั้งนายกสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีที่หน่วยเลือกตั้งหน้าโรงสีใกล้วัดโบสถ์ตำบลโก่งธนูอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีในช่วงไปเลือกตั้งมีเพียงเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ป่วยสวมหน้ากากผ่านการวัดคัดกรองและล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลสวมถุงมือและเข้าคูหาที่จัดแยกไว้วันที่ 21 ถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2563 กักตัวในบ้านพักและในวันที่ 24 ธันวาคม 2563 ทราบว่าเพื่อนที่พักบ้านเดียวกันในจังหวัดสมุทรสาครป่วยเป็นโควิด -19 วันที่ 25 ธันวาคม 2563 ช่วงเช้ามีอาการเจ็บคอจึงได้รีบแจ้งอสม.และเดินทางไปยังโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 ระหว่างเดินทางสวมหน้ากากและนั่งกระบะท้ายคนเดียวเวลา 1 นาฬิกาผลตรวจพบเชื้อโควิด -19 ทางโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจึงส่งรถพยาบาลไปรับตัวจากบ้านเข้ารับการรักษาในห้องแยกของโรงพยาบาลและได้ตรวจยืนยันอีกครั้งในวันที่ 26 ธันวาคม 2563 เวลา 20 นาฬิกา จังหวัดลพบุรี โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ได้สั่งการทีมควบคุมโรคติดต่ออำเภอเมืองลพบุรี ร่วมกับอสม.และผู้ที่เกี่ยวข้อง ออกดำเนินการควบคุมโรคทันที โดยการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มเสี่ยงได้แก่กลุ่มเสี่ยงสูง คือบุคคลใกล้ชิดและครอบครัวของผู้ป่วย 10 ราย ผลการตรวจไม่พบเชื้อ พนักงานขับรถตู้ รถโดยสาร และผู้โดยสาร รถตู้รวมทั้งสิ้น 11 ราย อยู่ในระหว่างรอผลการตรวจ คนขับรถแท็กซี่ จักรยานยนต์รับจ้าง และผู้นำส่งจากจังหวัดสมุทรสาคร รวมทั้งสิ้น 5 ราย ให้กักตนเองในที่พักอาศัยจนครบ 14 วัน และกลุ่มเสี่ยงต่ำทั้งหมด 5 ราย ให้เฝ้าระวังสังเกตอาการตนเอง และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดสำหรับอาการโดยรวมของผู้ป่วยดีขึ้นตามลำดับ ทั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการเกี่ยวกับการป้องกันโควิด -19 ระลอกใหม่ที่สำคัญ โดยออกประกาศขอความร่วมมือภาคส่วนต่างๆ ให้จังหวัดลพบุรีมีเป็นพื้นที่สวมหน้ากาก 100% ให้ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่สีแดงรายงานตัวและกักตนเองที่พักอาศัยจนครบ 14 วันสำหรับผู้ที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุมหรือพื้นที่เฝ้าระวังสูงให้รายงานตัวพร้อมกับสังเกตอาการตนเอง นอกจากนี้ยังได้ออกคำสั่งห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าออกพื้นที่จังหวัดลพบุรี หากฝ่าฝืนปรับไม่เกิน 20,000 บาท ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อปีพุทธศักราช 2558 และจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท ตามพระราชบัญญัติฉุกเฉินปีพุทธศักราช 2548 จังหวัดลพบุรียังได้ดำเนินการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกกลุ่มแรงงานต่างด้าวและผู้ประกอบการที่จำหน่ายสินค้าจากจังหวัดสมุทรสาครในจังหวัดลพบุรีโดยการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ทั้งสิ้น 101 ราย ผลการตรวจไม่พบเชื้อทุกรายจากข้อมูลณวันที่ 27 ธันวาคม 2563 และดำเนินการมาตรการความเข้มออกตรวจและให้คำแนะนำร้านอาหารสถานบันเทิงและสถานบริการสถานศึกษาห้างสรรพสินค้าสถานที่ออกกำลังกายโดยคณะกรรมการตรวจติดตามและแนะนำการดำเนินการเฝ้าระวังและป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มข้น และมีมาตรการเข้มงวดตรวจและเฝ้าระวังกลุ่มแรงงานต่างด้าวและประชาชนที่เดินทางเข้าออกพื้นที่ในจังหวัดลพบุรีโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งขอความร่วมมือให้ประชาชนจังหวัดลพบุรีหลีกเลี่ยงงดการจัดงานรื่นเริงต่างๆโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 ที่กำลังจะมาถึง เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ขอขอบคุณข้อมูลภาพและข่าวจากคุณไพรแจ้งพราย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV ออนไลน์ บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ ไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน